แทรกเตอร์วังสามหมออุดรธานีครับ กับวันนี้ครับเรามีรถฟอร์ดเอ้ยไม่ใช่ครับคูโบต้านะครับ M5000 SU นะครับเข้ามาใหม่ 1 ตัวนะครับ ตัวนี้ลูกค้าเดิมปรับเป็นสีฟ้ามานะครับ ดูนะครับขอบล้อกระทะนะครับ เป็นมิตซูด้วยนะครับ เป็นมิตซู <laughs> ราคาเบาๆครับคันนี้นะครับ ตัวนี้ถ้าไม่เก็บสีนะครับ 265,000 บาทนะครับ ไม่เก็บสีนะครับ แต่ว่าถ้าปรับสภาพเก็บงานใหม่รอบคันนะครับ ก็จึงมาว่าราคาอีกครั้งหนึ่งนะครับ รถสวยยางดีนะครับ พร้อมใช้งานทุกระบบนะครับ เดี๋ยวจะไปดันให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็น M5000 SU นะครับ เล่มพร้อมนะครับ เจ้าคุณปู่ครับ ตัวนี้มาจากญี่ปุ่นนะครับ ถ้าอยากได้เป็นสีส้มนะครับ เดี๋ยวมาว่าเรื่องทำสีอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวให้ป๋าเริงไป ดันนะครับ ลองไถดูนะครับท้ายสวยนะครับ ตัวนี้นะครับ หางก็จะเป็นหาง7นะครับ หาง6 2 4 2 4 6นะครับ หาง6หาง6ใบ วันนี้เหมือน feel เหมือนรีวิวรถฟอร์ดครับ <laughs> เล่มพร้อมนะครับคันนี้เล่มพร้อมนะครับ น่าจะปี51นะครับ มอกมา ถือกล้องหน่อย ท่านใดสนใจนะครับ สามารถโทรติดต่อสอบถามได้นะครับที่ 091 ครับ 861 1191 ครับ 091 861 1191 นะครับ อีกหนึ่งเบอร์โทรนะครับที่ 0633130447 ครับ 0633130447 นะครับ ตัวนี้อย่าเข้าใจผิดว่าเป็นรถฟอร์ดนะครับ เป็นคูโบต้า M5000 SU นะครับ เสียงเครื่องแน่นๆเลยครับคันนี้นะครับ เครื่องเดิมนะครับ เดี๋ยวมาชมระบบการทำงานของเจ้า M5000 SU กัน เดี๋ยวดูเครื่องก่อนนะครับ ชั่วโมงนะครับมาเดี๋ยวชั่วโมงอยู่ที่ 2,029 ชั่วโมงนะครับ น้องหมอกเปิดฝาเครื่องดูไอหน่อยนะครับ เครื่องนะครับ ปกตินะครับ ชั่วโมงนะครับ 2,029 ชั่วโมงนะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับ ตัวนี้นะครับคลัตช์เดิมนะครับ ยังไม่เคยตัดท่อนนะครับ หางก็มีกระตุกเล็กน้อยนะครับ แผ่นหลังคาดีนะครับล้อแน่นนะครับ เป็นล้อกระทะนะครับ ของมิตซูนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นล้อกระทะของมิตซูนะครับ <laughs> น้องหมอกยิ้มเลยครับ ข้างหน้านะครับ เพ้นลวดลายมาเรียบร้อยนะครับ 265,000 บาทนะครับ ท่านใดหารถไว้ไปใช้งานในไร่ในสวนนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องปรับสภาพก็ได้นะครับ เพราะว่าหนึ่งคือเราเน้นเอาไปใช้งานครับ แล้วก็ระบบทุกอย่างยังแน่นปกติสมบูรณ์นะครับ ตัวนี้มีเล่มพร้อมนะครับ M5000 SU นะครับทำเป็นสีคูโบต้านะครับ ท่านใดสนใจก็สามารถโทรติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ที่ 0918611191 นะครับ ท้ายคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ